ซัดเขมรละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ลอบวางแสวงเครื่องใกล้เนิน สามร้อยห้าสิบ ปราสาทตาควาย พลตรีวินธัยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่า กองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่สอง กรณีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง กองพันทหารราบที่ ยี่สิบเจ็ด ตรวจพบการวางกับระเบิดแสวงเครื่อง ในลักษณะใช้ลูกกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิด ประกอบกับการใช้ลวดสะดุดของทหารกัมพูชา ในพื้นที่ทิศตะวันตกของปราสาทตาควาย ห่างจากเนิน สามร้อยห้าสิบ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ใกล้กับบริเวณแนวการวางลวดหนามป้องกันตนเองในเขตไทย ทั้งนี้ยุทธวิธีของทหารกัมพูชาสอดคล้องกับเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสิบแปด ที่ฝ่ายไทยตรวจพบทหารกัมพูชา ดักซุ่มและตรวจการฝ่ายไทย บริเวณทิศตะวันตกของเนิน สามร้อยห้าสิบ ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งต่อมาจากการเข้าตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ พบการวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง รวม สาม ทุ่น พร้อมลูกกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิด สอง ลูก และตะปูเรือใบจำนวนมากคาดว่าลูกกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดดังกล่าว จะถูกเตรียมนำมาใช้ในการวางกับระเบิดแสวงเครื่องตามที่ปรากฏ จากกรณีดังกล่าว การกระทำและหลักฐานดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องการใช้กับระเบิดแสวงเครื่อง เป็นอาวุธลอบโจมตีทหารไทย โดยหวังผลให้เกิดอันตรายถึงชีวิตในดินแดนของฝ่ายไทย ซึ่งถือเป็นการกระทำเยี่ยวยุที่ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดระหว่างกันการกระทำดังกล่าวยังย้อนแย้งกับท่าทีที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามบิดเบือนต่อประชาคมระหว่างประเทศว่าเป็นผู้รักสันติและยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิง ทั้งที่ข้อเท็จจริงและหลักฐานต่างๆที่พบยืนยันได้ว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงรวมทั้งอนุสัญญาออตตาวามาโดยตลอดจากการที่ฝ่ายกัมพูชามีการใช้ยุทธวิธีวางทุ่นระเบิดเพื่อลอบทำร้ายฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่อง พลเอกพนาแคล้วพอทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการผ่านกองทัพภาคที่สองกำชับให้กำลังพลทุกนายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบไม่ประมาทและใช้ชุดทหารช่างเก็บกู้ทุ่นระเบิดเข้าตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจในทุกครั้ง